Audio Jungle.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมนะครับเอ สิทธิพลนั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ ข้างหลังผมนี้ก็คือวัว ควาย แล้วก็บรรยากาศของทุ่งนาที่แสนสวยนะครับ แล้วก็ข้างหลังผมนี้ มีอะไรลึกๆหลายๆอย่างของวิถีชีวิต ชาวอีสาน เช้ามาเย็นมาทำอะไร เช้ามาสำหรับวิถีชีวิตคนอีสานของเรานั่นเองก็คือ ตื่นมานะครับ เขาก็จะพากันเอาวัวควายมาตามทุ่งนา แบบนี้แหละครับ ตกเย็นมาก็จะพาวัวพาควายเข้าบ้านนั่นเอง แล้วก็กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน สำหรับวันนี้ บรรยากาศสวยๆแบบนี้ของดีเมืองอีสาน ของดีประเทศไทย ผมขอฝากคุณผู้ชมกับบรรยากาศที่แสนสวยที่มีค่าลึกที่สุดณที่แห่งนี้ครับ